สองสามไป
กลับมาอีกครั้งกับการเปิดกล่องจุ่ม จุ่ม12นักษัตร
อันนี้ต้องได้30,000
โอ้ยแกะได้ไหม
แกะ
โอ้ยลืมไปมีทางนี้ <laughs> โอ้ย
หนึ่ง ทำ
ยังไม่ได้บอกเลยอยากได้ตัวอะไร ขอดูได้แกะ
โอเค
อยากได้แกะทุกรอบ
เห็นแจ้งไม่เห็น
อุ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะสีชมพูอ่ะมีสองตัวเลยอ่ะยูนิคอร์นปะ
เฮ้ย ยูนิคอร์นอีกแล้วเหรอ ตัวอะไรอ่ะ
หมูเหมือนม้าเลย
เอาอ้าว
เดี๋ยว
เอาให้ถูกเอาให้ถูกตกลงน้องเป็นหมูหรือแมวหรือหนูหรือตัวอะไร
อุ้ยกลิ่นน้องหอมมากเลยอ่ะ
โอ้ย
ดมหน่อยดมน้องหน่อยอุ้ย
หอมอ่ะ
ช้าง
หนู
ช้าง
หนูค่ะ
ช้างดูไงก็ช้างเห็นไหมคะฟ้าฟ้าเนี่ยช้างชัวร์
เอามาใกล้ๆกัน EP ที่แล้ว
อุ้ยน้องเหมือน
ครั้งก่อนหน้านั้นได้ตา
กระลิง360 องศา
แล้ววันนี้ได้
ตาร่องไห้ น้องเป็นเพื่อนกันไป น่ารักขอ